บอกฉันสักคำแค่ไหนที่เธอต้องการฉันจะทำเพื่อขอให้เธอเปลี่ยนใจแค่เพียงเธอไป รักใคร ไม่หวังอะไรให้ใจของเธอของเธอ ฉัน ปีใหม่ปีนี้ดูสวยมากนะครับ ช่วยกันร้องหน่อยว่า ผมไม่ โอ้ รักเธอ ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะช่วยกันร้องดังๆโดยที่มีเสียงดนตรีเลยโอเคไหมสัญญานะ เอานะเราไม่เป็นนะครับเราไม่เป็น เงียบๆเลย <laughs> ไออีกทีหนึ่งช่วยกันร้องดังๆได้ไหมฮะชาวลำปางนะหนึ่งสองสาม
ไม่ให้เธอไป ต้องเสียอะไรแค่ไหนไงเท่าไร เสียเธอไป
ไม่รู้ ว่าความไม่นานเท่าไร
ไม่ให้เธอไป
บอก
ฉันสักคำแค่ไหนที่เธอ
ต้องการ
ฉันจะท
เพื่อขอให้เธอเปลี่ยนใจ แค่เพียงที่ทุกคนไม่ไปจากผมนะขอบคุณครับ
ปรบมือให้กับอ้นเดอะสตาร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
แหมกลมเกลียว